สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่ที่ตรงหญ้า
ตรงหญ้า
เราอยู่ที่เดิม
ที่บ้านโคกที่เดิมต้นมะม่วงไปทำอะไรกัน
เหมือน อี พี หนึ่งกับอี
เก็บมะม่วง
พีสอง อี พีสาม
อ่ะอันนี้ อีพี อะไร
จะไป
อี พี สี่เพราะว่า
ไปทำปล่อยช็อกมะม่วง อีพี
อ่ะไปไหนมะม่วงอยู่ไหนไปดูดิ
เพราะว่าเมื่อ
มันเล็กแล้วมันไปไม่ได้
นั่นไงพึ่ง
อันนี้เช้าเช้านะฮะเช้าเช้าของวันที่สิบสามวันสงกรานต์
พ่อตรงนี้เงินง่าย เนี่ยตรงนี้เงินง่าย
นะฮะหลังจากเมื่อคืนอะไรนะพายุ
พายุเข้า
พายุฝนไฟดับตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ยัน ยันเช้าเลยเนี่ยยังไม่ติดเลยเนี่ย
เช้านะ
นะฮะ
บ้านใครเป็นมั่งช่วยคอมเมนต์มา
หลังจากฝนตกเมื่อคืนเป็นไงดูสภาพจากเมื่อวานกับตอน
อยู่ตะคาดแล้ว
เย็นกับตอนเช้า
ตะขาด
เละหมดเลย
อันนี้
นี่รอยม่วงอ่ะ
เย็นๆหน่อย
ดูฮะ
บ้านใครมีแบบนี้
นี่ไม่ต้องสอย
จะไป
หลังจากที่เมื่อวานเราจะทำการสอยมะม่วง <laughs> แต่ แต่นี่หล่นเต็มเลย
ต้องไปจะช่วย
นี่แต่เราไม่ต้องแล้วเห็นไหม
อะไร
เช้านี้นะฮะมะม่วง
อ้าวมาต่อย
ไม่ต้องสอยแล้วเพราะว่ามันหล่นลงมาหมดแล้วหมดต้นเลย
หนูน
ไม่เหลือ
เต็มเลย
เต็มเลยไหนชี้ดิ นี่มะม่วง กินไม่ได้ลุงนะ ว่าไง
พ่อ
ว่า
พ่อ
ว่าไงครับ
พ่อ พ่อ
ฮะ
ตรงไม้ส่งหายไปไหน
ฮะ
เนี่ย
อะไรอะ
ไม้ส่งกายอยู่ใคร
ไม้อะไรอะนี่ไงลูก
ฮะ ใครเอาไปไหวอะ
เอ้า
เออไง
เออเหรอ
เออ
แม่หลังจากพายุฝนเมื่อคืนนี้เป็นไงนี่ตื่นกันตีสามกัน
นอนไม่หลับ
มันร้อนไม่หรอกมันร้อนนอนไม่หลับกัน
มันถึงรอบกัน เอามา
ห้องน้ำก่อน
ฮะ
อ๋อ นี่นะ
เดินดีนะ
ระวังระวังนะ
อากาศตอนเช้าครับหลังจากวันอากาศร้อนตอนเย็นๆ วันนี้อากาศตอน เช้าๆครับ จากเด็กบ้านโคก นะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะอากาศสดชื่นใช่ไหมลูก อากาศสดชื่นไหม
หนาว
หนาว
เฮ้ยพ่อมันตรงนั้นมีรูอ่ะ
ระวังเส้นมะม่วงนะ
ไม้มะม่วงมันหล่นใส่
ฮะ
มะม่วงมันหล่นใส่ ตรงไหน ตรงไหน มีเหรอ อุ้ยมันปลิวไปถึงนี่เหรอ
มิว
ปิวนี่เลย
ก็มีเหมือนกัน
ฮะ
ทำไมปิวนี่เลยล่ะ
เออมันปลิวไปถึงนี่เลยมะม่วงอ่ะไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โหนี่ไงลูกหนึ่ง
แข็งด้วย
ที่ปลิวถึงนี่ลมแรงมาก
ลูกแข็งด้วย
เออ
กินได้
ลมแรงมากเหรอ
โอ้ บ้านสะเทือน
บ้านเตือนแล้วอ่ะ
ลมแรงไงลูกเมื่อคืนนี้
ฮะ
ลมมันแรง
แล้วพ่อลงได้ไหม
ลงไม่ได้เป็นขี้โคลนขี้เลนเนี่ยมาดูดิ เนี่ย
ไหนอ่ะขอดูหน่อย
เป็นขี้เลนเห็นไหม
เฮ้ย โอ้จริงด้วยไปพ่อ
ยามเช้าสดชื่นเสมอนะฮะนี่บรรยากาศ สุดยอดครับสุดยอดนี่ สุดยอดเลยบรรยากาศ ครับ
พี่เอิง เอาไอ้สีขาวมาไหม
เพียงหนาว
เอาเหรอ
นี่น้ำฝนนี่แจ๊บ
เฮ้ยจริงอ่ะ
อ้าว อีกคนไปไหนอะเด็กหลังโคกอะ
ห้องน้ำ
แต่เขาก็นะ
อืม
เด็ก
หอม
ที่ เด็ก
ใบมะม่วงหอม
อืมมะม่วงเล็ก
อืม
มะม่วงเล็ก
ใบมะม่วง
ไม่ใช่มะม่วง
อ้าวก็เนี่ย ก็ต้นที่ปู่ตัดนะ
พ่อ
ฮะ
ทำไมวันนี้พ่อเจอมะม่วงเยอะจัง
ไหนม่วงอยู่ไหน
มะม่วงที่ต้นไม้นั่นอ่ะ
มันหล่นไงลูก
เออเหรอ ต้นแตกใคร
หล่นใส่ดินไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงดูดินี่ไง เนี่ย
ไหนอ่ะ
เก็บยัง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอ้ยจริงด้วย
จริงตลอดอะ ยังเห็นไฟวอๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนไฟดับหน้าบ้านเลยเนี่ยไอ้ไฟวอๆน่ะจับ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 น่ะ เมื่อคืนดับทั้งคืนโอ้ร้อนก็ร้อน
เนี่ยแต่บนต้นก็ยังเหลือ บนต้นเหลือ
ฝนก็ตกพายุก็มา
พอรองเท้าตรงนั้นอีกพวงนึงอะ
ยังอยู่เหรอ
สามลูก
อ๋ออุ้ยเช้าจัดมองไม่เห็น
เดี๋ยวอีเลย แล้วก็ตรงนี้อีกตรงไข่มดแดงอีกรังมดแดง
เอาละฮะเด็กบ้านโคกเล่นดินแล้ว
ระวังมดต่อยนะ
มดต่อยมดกัด
ไม่ใช่ พี่แฟนบอกว่ามดต่อย
มดที่ไหนเขาต่อยกันหรอ
อันนี้บรรยากาศตอนเช้าเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหม
ตรงเนี้ยมดต่อย
เมื่อวานตอนเย็นวันนี้ตอนเช้า
ใช่ ตอนเย็นสักสามโมงเย็น
อ่า นี่มันจะสดชื่นอย่างนี้
ขอดูขอดูหน่อยขอดูเจนไหม
นี่ไงลูกสดชื่นไหม นี่ เห็นไหมขี้เลน
พ่อไปดูรูตรงนั้นสิ
โอ้
ไปดูดิไป
ทำแต่
ดูสิ
ไหนพาไปดูดิ
ไปดูรูสิ
ไปดูรูอะไรอ่ะ
ไปดู เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
พี่เอิง พี่พี่แบม มาดูรูเร็ว เนี่ยรูอะไรก็ไม่รู้
ไหนรูอะไรรูงูเปล่า
เนี่ยรูรูปุหนีอีปีเนี่ย
อ้าวปูหนีบอีปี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 เจ็บลายเฮ้ยระวังหล่น
อย่างตรงนี้มีมด ถ่ายมาหนูหนูถ่ายให้
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน